นี่คือผู้กำกับภาพยนตร์ที่ถูกยกย่องในด้านเทคนิคการเล่าเรื่องที่เป็นการทำลายกำแพงระหว่างเรื่องจริงกับภาพยนตร์
من Jafar Panahi هستم.
เขาคือ Jafar Panahi ผู้กำกับคนสำคัญแห่ง Iranian New Wave ซึ่งมักใช้เทคนิคนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและปรัชญาเพื่อเอาตัวรอดในสภาวะที่ถูกกดทับ ความโดดเด่นในการทลายกำแพงระหว่างเรื่องจริงกับภาพยนตร์ของปานาฮีเริ่มต้นอย่างชัดเจนใน The Mirror ซึ่งได้รับการกล่าวขวัญในบทวิจารณ์ภาพยนตร์ระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง ในฉากที่เด็กหญิงตัวน้อยผู้เป็นตัวเอกตัดสินใจหยุดเล่นกลางคัน หันมองกล้องและประกาศว่าตนไม่อยากแสดงอีกต่อไปก่อนจะเดินหนีออกจากกองถ่าย ปานาฮีไม่ได้สั่งคัดแต่กลับสั่งให้กล้องติดตามเธอไป การกระทำนี้คือการใช้เทคนิค reflexivity หรือการสะท้อนย้อนคิดเพื่อกระชากผู้ชมออกจากภวังค์ของเรื่องแต่ง และบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงเบื้องหลังการผลิตภาพยนตร์ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นักวิชาการระบุว่าปานาฮีได้เริ่มเล่นกลกับความคาดหวังของผู้ชมอย่างสมบูรณ์แบบ และเมื่อพิจารณาถึงบริบททางการเมืองที่ปานาฮีถูกสั่งห้ามทำภาพยนตร์โดยรัฐบาลอิหร่านจากข้อกล่าวหาว่าเขาเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อต่อต้านสาธารณรัฐอิสลาม ความอัจฉริยะในการผสมผสานความจริงเข้ากับเรื่องแต่งของปานาฮีก็ยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นใน This is not a film และ Taxi เขาได้เปลี่ยนสถานะของตนเองจากผู้กำกับหลังกล้องมาเป็นตัวละครในหนังของตัวเอง บทวิเคราะห์หลายสำนักชี้เห็นตรงกันว่าการที่ปานาฮีขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารในกรุงเตหะรานโดยมีกล้องตัวเล็กๆคอยบันทึกภาพนั้นสร้างสภาวะกึ่งสารคดีที่ทรงพลัง ผู้ชมไม่อาจแยกแยะได้ว่าผู้โดยสารคนใดคือนักแสดงและคนใดคือประชาชนทั่วไป บทสนทนาที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญกลับซ่อนประเด็นวิพากษ์สังคมที่คมคาย เทคนิคการเล่าเรื่องแบบ hybrid cinema ของเขาจึงไม่ใช่เพียงลูกเล่นทางศิลปะแต่คือยุทธวิธีแห่งความอยู่รอด เขาใช้ความจริงอย่างสภาพสังคม ตัวตนของเขามาห่อหุ้มเรื่องแต่ง และใช้เรื่องแต่งหรือบทภาพยนตร์ที่วางไว้เพื่อขับเน้นความจริงที่ถูกรัฐเซ็นเซอร์ การสลายขอบเขตนี้ทำให้งานของปานาฮีมีลักษณะเป็น hyper-reality หรือความจริงที่ยิ่งกว่าความจริง เพราะมันได้กระตุ้นให้ผู้ชมตั้งคำถามตลอดเวลาว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงของอิหร่าน หรือความจริงที่ปานาฮีประกอบสร้างขึ้น บทพิสูจน์ล่าสุดที่ตอกย้ำสถานะความเป็นกบฏทางศิลปะของปานาฮีปรากฏอย่างเด่นชัดในผลงานชิ้นเอกที่เพิ่งคว้ารางวัลปาล์มทองคำอย่าง It Was Just an Accident หนังเรื่องนี้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เติมเต็มทฤษฎี docu-fiction ของเขาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แม้ดูเผินๆอาจเหมือนภาพยนตร์ thriller ที่เล่าเรื่องราวความแค้นของอดีตนักโทษการเมืองที่บังเอิญพบเจอกับผู้ที่เคยทรมานตน แต่เนื้อในแล้ว ปานาฮีกลับซ่อนความจริงเชิงประสบการณ์ของตนเองที่เพิ่งผ่านพ้นการถูกคุมขังมาหมาดๆลงไปในทุกอนูของหนังทำให้งานนี้เขาไม่ได้เพียงแค่กำกับนักแสดง แต่เขากำลังจำลองบาดแผลทางจิตใจของสังคมอิหร่านออกมาผ่านการแสดงที่ดิบสดจนผู้ชมไม่อาจแยกออกว่าความหวาดระแวงในแววตาของตัวละครคือการแสดงหรือคือเศษเสี้ยวความทรงจำอันโหดร้ายที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้คนในระบอบอำนาจนิยม ความแยบคายที่สุดของ It Was Just an Accident คือการที่ปานาฮีเล่นล้อกับชื่อเรื่องว่ามันก็แค่อุบัติเหตุ ซึ่งในทางสัญญาภาพยนตร์แล้วมันคือคำลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะในจักรวาลของปานาฮีไม่มีสิ่งใดที่เป็นอุบัติเหตุ ทุกอย่างคือผลพวงของการถูกบีบคั้นจากโครงสร้างทางสังคม การถ่ายทำแบบกองโจรที่ยังคงดำเนินต่อไป แม้จะมีคำสั่งแบน สะท้อนให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงของผู้กำกับและเรื่องราวในหนังได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง หนังเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงมหรสพที่จบลงเมื่อเครดิตขึ้น แต่มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ซึ่งตะโกนบอกโลกว่าตราบใดที่ความจริงยังถูกปิดกั้น เรื่องแต่งของปานาฮีก็จะยังคงทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความจริงอันเจ็บปวดนั้น กลับไปสู่ผู้มีอำนาจอย่างไม่ลดละ